Happy New Year Let it go. Happy birthday. อ่ะช่วยกันเก็บในนี้ อ่ะ Let it go เอลซ่า <laughs> เอลซ่าหงายท้องเลยเหรอลูก ออกการ์ดหนูอาบน้ำแล้วนะ เออเออเออ อ่ะพุจินโยน
Happy New Year!
<laughs> นู่นอะไรนั่นน่ะ นู่นอะไรอ่ะกัส แต่ละคน มีมุมส่วนตัวนะคะ
ไอ้พี่โอเอ้ย
อาลีพิงโยนสิลูกโอ้ย นี่ไง
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวช่วยเกเออดีมากเลย โยนก่อนใช่ไหมคะ แล้วค่อยเก็บใช่ไหมคะ
หนึ่งสอง เราต้องเก็บด้วยน้ำ
อ้าวใครมานะกัสบุญหลายมา
ได้ไหม
หลีพิงมานี่ลูกอย่าไปใกล้หมาลูก
ไม่
<laughs> อัน
จะพูดจ้า
คะเอาอะไรคะ
โอ้หนูจะโยนถ่ายแล้วหนูไม่ทำ
อ๋อถึงเต้นรำด้วยเหรอคะ อาหลีพิงอาบน้ำมาเหรอเปลี่ยนชุด อ๋อ ลุกลุกไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ช่วยจับน้องช่วยจับน้องขึ้นมา เออดีมาก น้อง อาพิงจะโยน